แต่อันที่มันเขียนมาซิมพม่านะ ผมเห็นอยู่อันเดียว
มันก็
ซิมไทยอยู่ครับพี่แต่ว่ามันมีบางอันที่เขียนว่าคำว่าพม่านะครับ แต่ซิมของ ที่ได้ ท็อปพิกเนี่ยครับอาจจะติดอ่ะ
ที่นั่นก็
แล้วมันก็จะปลิวคาดว่าจะหวานแล้วมันปลิวเพราะว่ามันเฉียงมาจากฝั่งไอ้ตรงที่
หัวหน้าเจ้าเด้
เดี๋ยวตามมาครับ
อยู่ข้างล่างเลยก็ได้ค่ะ ไปลงไปเบิ่ง
ไปมา ลงมาน่ะ
ส่วนมาก แถวอื่นน่ะมาพวกที่เขาเรียนจบเขาเรียนออกนอกเขามานั่งกินเหล้าอยู่นี่เลย ทุกเว้นทุกมื้อ
เป็นส่วนมากเป็นพวกวัยรุ่นบ่
แม่นไม่รุ่นนะ
ขี่มอไซค์ลงมาบ่
แม่นขี่มอไซค์ลงมาเมื่อก่อนนี่หลายคันอยู่ได้เมื่อก่อนนี่มาจอดอยู่พี่นั่งกินเหล้ากันอยู่พี่ กินก็มักถิ่มขยะถิ่มหยังลงนี่หมด
อืม
ขนาดมีขยะมันยังบ่ถิ่มอยู่พวกนี้นะ
ที่แถวเห็นนั่นลงมาวัยรุ่นขี่ลงมาน่ะ
แม่นครับ ไม่รู้
ช่วงประมาณจักโมง
มา 2 ทุ่มกว่าประมาณนี้แหละ
อืม ขี่มอไซค์ลงมาเนาะ
ครับนั่งกินเหล้ากัน
นั่งหม่องนี้เลยแม่นบ่
แม่นครับ ก็มีโตไม่หยังนั่งเขาก็ เอาโตมานำแม่นครับนั่งกินดงกินเบียร์กันน่ะ
ถูกมาเอง
มาประมาณจักคน
3-4 คนนี่แหละครับ
3-4 คน
ครับ
มอไซค์2 คัน
แม่นครับก็2 คัน
อยู่กำลังอยู่เทศกิจจะอยู่เนี่ย
เมื่อก่อนน่ะบ่เห็นเด้เมื่อก่อน
หัวหน้ามาเลยก็ได้จ้ะ
ตะกี้มันสะอาดเด้หม้องนี้นะสะอาดนะ
จ้ะ
ก็เพิ่งเห็นคือกันก็เพิ่งเห็นนี่เนาะหลังจากที่ว่ามอเตอร์ไซค์ลงมาน่ะเนาะ
ขยะก็บ่มี แม่น แม่นครับ พอกินแต่ไม่มีขยะดิ
หล่นกลางทางมันเยอะ
ใช่ใช่มันปลิวเฉยๆไอ้ที่เราเห็นมัน 10% นั่น
ครับ
น่าจะทิ้งนานแล้ว จมน้ำเลย
ครับ
นี่
มันน่าจะเป็นหลักพันใบมันนะนี่
มันน่าไม่ให้มาแกล้งโปรยนะท่านดุลมันขนาดนี้นะ
มันตกใจคง โอ้ มันก็เป็นเรื่องที่ มีพิรุธมากๆนะครับมันทิ้งเยอะขนาดนี้นะ
แสดงว่า
ไล่กล้องอยู่ แต่ไปไม่พวกผมก็ไปไม่ทันที่รีสอร์ท
ต้องเป็นของเจ้านายเนาะ
แสดงว่าเราจะคุยกันเลย ทีมเศรษฐกิจมีตาดีนะมีนะครับนี่ไม่เจอเอง ไม่ธรรมดาสายตาเยี่ยมเลย มองทะลุน้ำเลย
เพราะว่าถ้ามันจะทำอะไรมันต้องโยนลงน้ำอะไรอย่างที่คาดการณ์
นี่อีกปึ้งหนึ่งเนี่ย เนี่ยนะผมเริ่มจะตาดีเหมือนกันเนี่ย นะมันกลืนกับหินพอดีนะ
พันอะไร
อันหกจริง
เวลาน้ำมัน
แต่จริงมันทำแบบท่านอดุลพูดน่ะนะมันทิ้ง
นั่นแหละซอกนะซอกมองขัง
ว่าอันนี้ของจริง เยอะขนาดนี้
อันนั้นแสดงว่ามันตกใจแล้วมันอาจจะหล่นกลางทางมันเยอะ
ใช่ใช่มันปลิวเฉยๆไอ้ที่เราเห็นมัน 10% นั่น
น่าจะทิ้งนานแล้ว จมน้ำเลย
ครับ อุ้ย ติดกระแดดเลยว่ะ
อันหกจริง
เวลาน้ำมัน
แต่จริงมันทำแบบท่านอดุลพูดน่ะนะมันทิ้ง
นั่นๆซอกนะซอกมองขัง
ว่าอันนี้ของจริง เยอะขนาดนี้
อันนั้นแสดงว่ามันตกใจแล้วมันอาจจะหล่นกลางทางมันเยอะ
ใช่ใช่มันปลิวเฉยๆไอ้ที่เราเห็นมัน10%แล้วเนี่ย
น่าจะทิ้งนานแล้ว จมน้ำเลย
หน่วยงานความมั่นคง
ลองสืบ
กรมน ทำหน้าที่เป็นคู่สัญญาการก่อสร้างว่าจ้างเป็นผู้ว่าจ้างก็คือทีมการปกครองจังหวัดหมดสภาพหมดอะไรมันขายไม่ออกมันก็ทิ้งไปมีดีแท็กมีทูมูฟ
ย้อน
ท่านยืนทางนี้ เราจะเอาไป อย่างนี้มันมีเบอร์ติดอยู่แล้ว
ซีรีส์ใช่น่าจะเช็คได้
ตรวจสอบมาเจอเดือนลายนิ้วมือผมนี่แหละ
แต่ไม่มีเด็ก
กี่โมง
เก็บทั้งหมดก็คงจะเหนื่อยอยู่
เป็นปัญหา
ดูดิไอ้แนว น้ำที่มันจมน้ำในนี้มั้ง
เก่าเนาะ ซิมเก่าไม่ได้ใช้งานนี่
โอ้ไม่เบอร์ไม่
กลัวว่า
ตัวการตรวจสอบ
ครับ เพราะเรากดดันหนักนะครับ
นี่ไงที่ปากกา เอาหนีไปด้านไหนเอาหนีไปด้าน
ในบนบกก็มีในน้ำก็มีแสดงว่ามันเยอะจริงๆนั่นแหละ
เพิ่งเห็นช่องพี่เดวิดเมื่อเช้านะ ไล่กล้องอยู่แต่ไปไม่พวกผมก็ไปไม่ทันที่รีสอร์ท
แสดงว่า
ร้านเนียน
นั่นเนี่ย
มันน่าจะเป็นหลักพันใบมันนะนี่
มันน่าไม่ให้มาแกล้งโปรยนะท่านดุลมันขนาดนี้นะ
มันตกใจคง โอ้ มันก็เป็นเรื่องที่ มีพิรุธมากๆนะครับมันทิ้งเยอะขนาดนี้นะ
ตำรวจเขาตรวจสอบได้ ใช้ยังไง
พวก บุหรี่พวกนี้ส่วนใหญ่ ต้อง เขานั่งไหนแต่แสดงว่ามา โตมานั่งอ่ะโตมาจากไทย ไทย มัน
มีห้อยโคลนเปื้อนเนาะ
ไอ้โคลนไอ้พวกนี้มันปกติมันฝุ่น
ได้อยู่แล้วเนาะ ขอมันบอกว่า ห้ามไม่ให้ไปเล่นไม่อย่างนั้น ครับ เขามานั่งครับ ไปลองครับ
ใช้ ยักษ์เสียบเลยนะ
มันหลายอยู่ หัวหน้า
รถต้องรอซ่อมรถก่อน ของค่ายดีแทค นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ผิดปกตินะผมว่านะ ทิ้งน้ำก็จบหรือขุดดินฝังก็จบแต่มาโปรยแปลว่าอยากจะให้คนเห็นนั่นแหละไอ้คิมคันอยากให้สื่อมวลชนได้เห็นนะครับ มันก็คงเป็นเรื่องนะ เดี๋ยวแต่มุมมอง แต่ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องผลดีหรอกแต่ก็ดีอย่างหนึ่งคือได้พึงระวังนะครับ ให้ตระหนักให้ประชาชน ได้ติดตามข่าวสาร แล้วก็พึงระวังในเรื่องของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ
คิดว่าในมุกดาหารนี่มันจะมีไหมครับ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในมุกดาหารนี่ครับผม
เพราะว่ามันคงเป็นระบาดไปทั่วประเทศนะฮะ
ใช่ไหม
ผมเองยังเจอเลยโทรมากวนจนได้เปลี่ยนเบอร์ใหม่
อ๋อ
นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากทุกภาคส่วนประชาชน นะครับ ข่าวมันมีอยู่ตลอด อย่าไปหลงเชื่อง่าย ๆนะครับ ไปหลอกว่าท่านไปทำธุรกรรมกับธนาคารนั้นกับธนาคารนี้ท่านไปทำอะไรต่างๆนะทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำเพียงแต่ว่ามันหลอกล่อมีสิ่งเย้ายวนใจและเกิดความโลภ นะครับ เอาเงินเม็ดเงินเอาผลประโยชน์มาหลอกล่อ นะท้ายสุดแล้วก็เป็นปัญหา ก็ไอ้ความที่ว่ารู้เลยรู้ตั้งรู้แต่ปัญหาคือความโลภของคนเราเนี่ยแหละ นะไม่ได้ทำธุรกรรมไม่รู้จักมักกี่เขาชวนคุยเรื่องอะไรต่างๆนานาก็ทำตามเลย นะครับ มันก็เลยตกเป็นเหยื่อเขาง่าย ๆนะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับ ก็ดีแล้วล่ะนะครับ ฝากพี่น้องสื่อมวลชนก็ให้ข่าวสารข้อมูลกับพี่น้องประชาชนให้เยอะๆให้มากๆ ขนาดให้มากขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปผมยังเข้าใจได้ แต่นี่เป็นระดับข้าราชการนะครับข้าราชการยังตกเป็นเหยื่อยังหลงเป็นเหยื่อนะครับ เพราะนั้นก็ต้อง ให้ข่าวสารข้อมูล มากๆเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นหากว่าไม่มีคนที่จะให้ความสนใจไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆเดี๋ยวมันคงหายสาบสูญไปเอง นะครับ มันอยู่ที่ทางประชาชนนะครับคง ต้องไตร่ตรองแล้วก็ใช้สติให้มากๆ อย่าได้มีความโลภนะครับในการที่จะมาเชื้อเชิญหลอกลวงให้ลงหุ้นลงทุนทำโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับ ที่มันจะได้มาง่ายๆ มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ ก็ฝากไว้ครับ
ครับไอ้หัวหน้าสันนิษฐานว่าที่เจอซิมไปเยอะแบบนี้เนี่ยสันนิษฐานว่ายังไงบ้างครับ
คือถ้ามุมมองเนี่ยคนที่มีประเภทนี้ในครอบครองก็คงจะเป็นพวกร้านจำหน่ายพวกซิม นะครับ ก็คือ ร้านจำหน่ายพวก อุปกรณ์